สวัสดีครับกลับมากันอีกรอบกับ Dragon Ball Z Tenkaichi TagTaem <laughs> ลืมเพิ่มเสียงตลอดคนอะไรวะเนี่ยโอเค ก็หายไปนานนะครับก็บอกอย่างที่บอกไว้ว่ากลับมาแล้วนะครับก็มา cast ให้มันจบซีรีส์ Dragon Ball ไปก่อนนะครับ Tenkaichi Tag ผมอาจจะ cast ดูน่าเบื่อนะ Dragon Ball ผมก็ว่ามันก็น่าเบื่อเพราะผม cast ผมยังรู้สึกเลยแม่งน่าเบื่อมาก <laughs> อันไหนที่ยังไม่เล่นเดี๋ยวนะครับด่านใหม่ล่าสุดเลยไป yes sir ไม่ได้เก็บเลย ครับเป็น เกนยูเว้ย กิว
Goku landed on planet Namek to save Gohan and his friends
อ๋อ กองกำลังกินิวฮะ กินิว
in the face of his own.
อ๋อกองกำลังกินิวมันจะมาสู้กับเราครับ คือยังไม่ตายไงมันไปตามหัวหน้ามันมากับไอตัวสีแดงฮะ มันสามารถสลับร่างคนได้ครับผมจำได้ แล้วผมจะไม่อ่านแล้วกันเพราะว่าจะเอาเนื้อเรื่องให้มันไปเร็วๆเลยนะครับ อ่ะคร่าวๆเลยนะครับกองกำลังกินิวนี่ก็กำลังจะมาสู้กับโมกุลของเรานี่เอง กดอะไรเหรออ๋ออันนี้ดูแผนที่ L ดูแผนที่ R ก็ดูแผนที่เหมือนกันนะเพื่ออะไร เอาเอ้ยเดี๋ยว เปลี่ยน อ๋อเป็นโมกุลอ๋อโอเค กด O เอ้ยไม่เอาไปไหน ลงล่าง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 ไปทางนี้ไปทางนี้ลงล่างลงล่างลงล่างลงทางนี้ไปทางนี้ลงล่างอีกก็ โอ้ยชนไปเลย You many floor แปลว่าอะไร but now ตอนนี้ เรารู้เรื่องทุกอย่างแล้วอะไรประมาณนี้มันก็จะให้โมกุลกับเบจิต้าเนี่ยสู้กับ มันนั่นเองนะครับ ส่วนเบจิต้านี่ไปไหนคาคาร์ล โซลองแคคาร์ล โมกุลบอกเบจิต้า ชิบหายแล้วเบจิต้าหนี ปล่อยให้โมกุลสู้คนเดียว เอาแล้ว ไม่เพื่อนเลยเบจิต้า ชึบชึบชึบเดี๋ยว เล่น WE บ่อยติด L แล้วฮะติดกด L กับ R แล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเลื่อนมันต้องกดอะไรนะต้องกดนี่เลื่อนใช่ไหม ชาร์จกัน โอ้ยไม่มีอะไรกระทบผมได้หรอกนะออกไปก่อน โอ้เลือดจะหมดแล้วฮะ ไม่ไหวครับต้อง ไอ้นี่อย่างเดียวฮะต้องบุกอย่างเดียวตอนนี้ โอ้อะไรอะอะไรอะไรโอ้โหจับทุ่ม จับทุ่ม จับทุ่มทุ่มเหรอทุ่มเหรอ ทุ่มเมงทุ่มเมงช่วย ช่วยตุ้ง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 เฮ้ยเฮ้ย โดนโอ้ย ผมว่าผมต้องรีเลือดอีกรอบหนึ่งฮะ เออโดนโดน โดนโดนเดี๋ยวมันอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องชาร์จ เฮ้ยมันสองคนลุมมันไม่ไหววะครับ ผมจะแพ้เพราะอย่างเงี้ยแหละ ช่วย อันนี้ยังแปลงร่างไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ได้ ออกไปออกไป ออกไป มาโดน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  โดน เฮ้ยไม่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  โอ้โหสอยด้านหลังไม่ นิสัยไม่ดีว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เธอ ซูเปอร์ไซยาตกใจเหรอซูเปอร์ไซยาตัว ปึ้ง เอาละครับบอลเกงกิลูกบะเลอแหลกด้วย <laughs> แหลกครั้งมาคือมาโอ้ย เอายังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายไล่ตาม ไปไหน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 ล่ะไปไหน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 เอาเหรอ ลงมา ลงมาสอยล่วงไปด้านล่างเลย อ่ะแล้วคู่กันอะไรวะเนี่ย ลงมาลงมา ลงมา โดนโดน ตอนนี้ขีดพลังเต็ม5แล้วฮะคือมันเต็มทุกหลอดแล้วไงมันก็หยุดอยู่ที่5เอาท่าไหนดีท่าบนดีกว่า เดี๋ยวเอาท่าบนดีกว่าท่าบน โดน โอ้โหไม่โดนว่ะ สอยสอยสอยโอ้ เดี๋ยว เข้าไปหามันเข้าไปหามัน นี่สอยจะด้านหลังเหมือนกันครับเพื่อน ลูกน้องนอนกองมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันอะไร เอาไงเอาไง เดี๋ยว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  เดี๋ยวกันเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา โอ้ หลบได้ <laughs> ชนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ ไม่ได้แดกผมหรอกจริงๆ เก็บ ดึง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  Mission clear I hate you เทลทอทอทอแปลว่าอะไรสักอย่าง นะครับสักอย่างสักอย่าง ไอ้นี่ก็จะทำการสลับร่าง <laughs> ผมว่าแล้ว เราจะสลับร่างกับโมกุลฮะเพราะว่ามันได้เจอว่าพลังโมกุลน่ะเยอะมาก จัดไป โมกุลหนีอะหนี ไอ้นั่นตาม เหนื่อยเหนื่อย เกิดอะไรขึ้นโมกุลกลับมาหาโกฮังไอ้นี่มาด้วยเอาชิบหายแล้วพามันมาทำไม โอ้ยโกริลินงงเอา อ๋อมาสลับร่างแล้วโมกุลก็อยู่โมกุลสลับร่างกันแล้วโมกุลไม่ได้มา มันมากับหัวหน้ามันครับไอตัวม่วงๆเมื่อกี้ ผมต้อง ฆ่าโมกุลก่อน อยู่ไหนเนี่ย มันไม่ใช่พ่อมันไม่ใช่พ่อมึงมันไม่ใช่พ่อกูกูฆ่า โดน เอาไปแดก ไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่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  ไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่ มันไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไงบอกว่าไม่ใช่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  โดย โกหังโกหังโกหังบ้านป้ามึงอะ ไม่ต้องมาเรียกไม่ต้องมาเรียก ได้ยินได้ยินได้ยินว่าพูดอะไรมั่ง มาบังอาจมาเอาร่างพ่อฉันเหรอนี่ ไหนบอกกูไม่กล้าทำนะกูกล้าทำนะนี่เอา <laughs> รังแกเด็กเหรอ รังแกเด็กเหรอ รังแกเด็ก รังแกเด็กรังแกเด็ก ตามมาบ่อยถึงข้างล่างเลยทีเดียว เดี๋ยวถ้าไม่ตายก่อนไหม มงกุลปลอมมงกุลจอมปลอม โดน โดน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  อย่างน้อยก็เกินครึ่งหลอดอ่ะ โดนศอก พลัง ปีศาจเอาแหลก <laughs> ปีศาจ รู้จักปีศาจหรอโอ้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 ไม่ตายสักทีว่าโกเรลินก็ ลงไปลงไป เดี๋ยว เอาพลังขึ้นพลังปีศาจไปแดกไหม จวง ตายเดี๋ยวโมกุลอีกตัวโมกุลอีกรอบนึงเหรอ มาโมกุลมา ไม่ต้องหนีแค่นี้กลัวเด็กกลัวเด็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมา ไปทำผมอ๋อมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเว้ย แล้วหลอดเลือดกุลินแม่งไม่ <laughs> ลดเลย โอ้ย อุ้ย อุ้ยรังแกเด็ก รังแกเด็ก โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งหลอดเลยลุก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  เออ กันไม่ได้ ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนลุกลุกก่อน โดนไหมน่ะโดนดิโดนโอ้โหชิชิกะเคนโชไม่ใช่ละ ไปเรื่องบีดแล้วกู จุ๊จุ๊ จับจับจับชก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  จับจับจับ จัดไปกุลิลินเฟียงใส่มาเลย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เอาแม่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละกุลิลินดีมากดีมากดีมาก ลุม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 มันเลยลุมมันเลย ลุมมันเลยลุมมันเลยมันไม่ใช่พ่อผมมันไม่ใช่พ่อผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มานี่มานี่เดี๋ยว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  มาลงด้านล่างลงล่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่านี้ดีกว่า ชนะ งอฉลุยฮะ ไม่มีว่า ใน X-Treme Rock ไม่แพ้ง่ายๆครับผม จะไปเบจิต้ากลับมา ว้าว อิฟินิซูกลับมาทำไมอ้าว ครั้งนี้เบจิต้าจะมาสู้กับ <coughs> สองคนนั้นเหมือนเดิม มาคนเดียวหลอดเลือด3ก็ถือว่าเยอะ ให้มาเยอะอยู่ให้มาเยอะแต่หลอดเลือดมัน4มันเยอะกว่ากู ตึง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  ตึงตึงคือเราต้องต่อยอย่างเดียวฮะตอนเนี้ย ใจโอ้ยอะไรอะหลอยหลังมันไม่ดี ไปบอกลูกน้องใหม่นะมึงอะ ชวง มา กันไม่ทัน
Actually, I just noticed something. My increase in power is more than just natural talent. In other words, I too getting closer and
โอ้เดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่กันไม่ได้อานี่หว่ากันไม่ใช่อากันไม่ใช่กดอา ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้วลงไป ลงไป เฮ้ยเดี๋ยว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 กันโอ้ย แหมวาร์ปทันวาร์ปทัน เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จพลังตีนก่อน ชาร์จพลังตีนเดี๋ยวไม่ลุมดิไม่ลุม ไม่ลุมไม่ลุม เดี๋ยวต้องไปเข้าใกล้ๆแล้ว วิแลกกันเมื่อกี้ ไม่ใช่แหลกดีค้าง โทษครับขออภัยด้วยครับมันค้าง โดนเมื่อกี้โดนโอ้ยแลกกันเลยแลกกันเลยโอ้ย โอ้โห เดี๋ยวยังไม่ถึงตัวมันเลย มันยังไม่ ตายแล้ว เฟียงอัวไม่ใช่กด R <laughs> ติดมือปั๊มติดมือปั๊มนี้กด R ใหญ่เลยจริงๆมันต้องกด O ใช่ไหมล่ะเดี๋ยว แหมโอ้ยอย่าลุม มันลุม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 มาต้มมาคุมอะไร เอาละทีนี้ วิ่งไม่โดน คาร์ดิสตัสโดนไหมเนี่ย โอ้คาเมคาเมห้าใส่เราเลย ผมอุตส่าห์ตั้งใจเงียบ มึงโดนสักวันมันโดนนะโมกุล นะโกงโกงหลอดเลือด ไม่เชิดไม่โดน เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก่อนไปสั่งสอนหน่อยคนโกงเลือดโกง ทำไมใกล้มาเดี๋ยวอย่าหลบมันไม่ดี มันไม่ดี เซิร์ช เข้าไปเลย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว มันไม่ดีโมกุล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 มันทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่โมกุลอ๋อไม่ใช่โมกุลแล้วก็เรียกแต่โมกุลอย่างเดียวมันต้องเรียกว่า หัวหน้ากองกำลังกินิวมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ชุบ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 เฮ้ยอะไรใครลุกขึ้นมาเอารีวิวเลยรีเลือดรีเลือดรีเลือดทำไม อัวรีเลือดอะทำไม อัวกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมากลับมาแล้ว โดนพลัง ไม่โดนเลย เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวมันนี่เอ้ยเดี๋ยวผมยังจำ part นี้ไม่ได้มัน part เท่าไหร่แล้ววะเล่นไปเล่นมาลืมแล้วว่าเล่น part เท่าไหร่แล้วโอ้ยโดน ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอไม่โดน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  โอ้ย เอ้ย
Saiyans are a race of warriors, so don't underestimate me!
โดนเถอะ โดน โดน พลังอัดเข้าไป จ้วงไข่เค็มไม่ใช่ละ finish ชนะ เกาหัวแป๊บ ตบมือให้ตัวเองแป๊บนึง คนเก่ง มา ต่อ กำลังมันเลยทีเดียว เดท เก่งปะล่ะ ก็บอกไม่ใช่โมกุลเนี่ยโมกุลอยู่นี่เนี่ยเห็นไหมตัว สงสัยโมกุลไปบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวของมันนะครับ ถึงกะโซมไปเลยทีเดียวจะทำการกลับร่าง จะเอาโมกุลกลับเดิมทำไงไม่ได้จะทำไงไม่รู้อะผมไม่รู้ จบแล้วครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้จริงๆนะครับเพราะว่ามันจบ เคลียร์แล้วนะครับมาดูว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไง ไม่มีไตเติ้ลครับไปละบ๊ายบายจุ๊บ